เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่าโยโรชิกุกัน กรณีแรกนะคะ หลายคนน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือตอนที่แนะนำตัวใช่ไหมเราแนะนำชื่อเสร็จนะคะ เราก็จะตบท้ายด้วยคำว่าโยโรชิกุโยโรชิกุโอเนไงชิมัสโยโรชิกุโอเนไงชิมัสฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากความคิดถึงถึงคุณ A ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อคนที่เราต้องการฝากความคิดถึงนะ สมมุติฝากความคิดถึงถึงคุณ A ด้วย แล้วก็ใส่ชื่อคุณ A ไป A さんによろしく伝えてくださいใส่ชื่อคนที่ต้องการฝากความคิดถึงไปข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยนิคำช่วยนี้よろしく伝えてくださいหรือถ้าสมมุติว่าเป็นภาษาพูดลูกกันเองก็ A さんによろしく伝えてねใช้ในการไหว้วานอ่ะこれよろしくねอ่ะこれよろしくねฝากอันนี้ด้วยนะรบกวนด้วยนะ ก็ใช้ในการไหว้วานนะคะ ฝากให้ใครทำอะไรบางอย่างให้